ว่าโอวันนี้นะพี่น้องเอ๋ยจงอย่าละเลยพี่น้องทั่วถิ่นเสียงเครื่องขยายที่ท่านได้ยินเป็นงานกฐินของวัดบ้านเรา
หนึ่งปีหนึ่งการมหาทานบารมีทอดกฐินประจำปี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างหอระฆังทอดถวายณวัดหนองสมบูรณ์ตำบลพลวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีในวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตรงกับวันขึ้นสิบค่ำเดือนสิบสอง กำหนดการเวลา เจ็ดนาฬิกาแห่องค์กฐินสามัคคีจากบ้านเจ้าภาพเข้าสู่บริเวณวัดหนองสมบูรณ์เวลา สิบนาฬิกาแห่องค์กฐินวนรอบอุโบสถเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เวลา สิบสองนาฬิการ่วมพิธีถวายองค์กฐินสามัคคีพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี ประธานกฐินคุณวินัยเกษาคุณพิมพ์อ่อนอินมั่นคุณทองใบอินมั่นคุณบุญเจียนอินมั่นพร้อมครอบครัวและเพื่อนสหธรรมิกร่วมทำบุญเจ้าภาพพระไตรชุดละห้าร้อยบาทสนใจเป็นเจ้าภาพโรงทานติดต่อได้ที่คณะกรรมการวัดได้ทุกวันได้บุญมากล้นสร้างกุศลแห่งศรัทธาร่วมใจสามัคคีทอดกฐินประจำปี วันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างหอระฆังทอดถวายณวัดหนองสมบูรณ์ตำบลพลวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
กายใจเรานี้เพียรทำดีไม่มีเรื่องวุ่น ชีวิตต้องอยู่ในบุญเพื่อหนุนนำสู่ สวรรค์